หลังจากมีภาพหลุดครั้งแรกของกระบะ Toyota Hilux TRAVO ใหม่ที่ถูกปล่อยออกมาทั้งภายนอกและภายในนั้น วันนี้เราไปดู detail กันอย่างละเอียดนะครับ ว่าตัวใหม่มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง โดยสื่อนอกอย่างในออสเตรเลียก็มีการนำเสนอความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้เช่นกัน และจากการนำภาพมาปรับแต่งโดยปัญญาประดิษฐ์ ยิ่งทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ว่าเจ้า TRAVO จะมีทิศทางออกมาอย่างไร และเป็นภาพที่คาดว่าใกล้เคียงของจริงมากที่สุดอีกชุดหนึ่ง เนื่องจากอิงมาจากภาพสิทธิบัตรนั่นเอง สำหรับภายนอกของเจ้า TRAVO ใหม่ แน่นอนว่าหน้าตาของตัวรถจะใกล้เคียงกับภาพ render ที่เราเห็นตามโซเชียลนะครับ และยืนยันได้ว่าตัวถังช่วงห้องโดยสารยังคงเหมือนกับ Revo ทั้งบานประตู กระจกหน้าต่าง กระจกมองข้าง รวมไปถึงลอนหลังคาจะเป็นลวดลายแบบเดิม แต่เส้นสายฝากระโปรงน่าจะถูกออกแบบใหม่นะครับ ไฮไลท์คือเพิ่มจุดเหยียบด้านข้างกระบะมาให้ แน่นอนว่ามาแบบเดียวกับ Ford Ranger นั่นเอง ช่วยเพิ่มฟังก์ชันในการใช้งานได้มากขึ้น ส่วนไฟท้ายจะเป็นทรงใหม่ มีการยืดยาวในส่วนด้านบน แน่นอนว่าภายในจะส่องสว่างด้วยชุดไฟ LED ตามยุคสมัย แต่ถ้าอิงจากภาพ Spy Shot พบว่าไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ นอกจากนี้ยังได้สปอยเลอร์บริเวณขอบฝาท้ายอีกด้วย โดยพื้นฐานแพลตฟอร์มหากอิงจากรุ่นเดิม จะทำให้ระยะฐานล้อเท่ากับรุ่นปัจจุบัน ซึ่งแน่นอนว่าแคบที่สุดในคลาสอยู่ที่ 3,085 มิลลิเมตร เทียบคู่แข่งอย่าง Ford Ranger ฐานล้อยาว 3,270 มิลลิเมตร mitsubishi triton 3,130 มิลลิเมตร และ isuzu d-max 3,125 มิลลิเมตร การอัปเดตชุดใหญ่จะอยู่ภายในห้องโดยสารที่มีการออกแบบใหม่ทั้งหมด หากปรับภาพให้มีความสมจริงมากขึ้น จากภาพหลุดดังกล่าวและพบว่าแผงแดชบอร์ดจะใกล้เคียงกับ Toyota Prado ใหม่ ที่เน้นความเหลี่ยมของเส้นสาย เพิ่มความดุดันและก้าวร้าวมากกว่าปัจจุบันอย่างชัดเจน โดยสื่อออสซี่อย่าง Drive.com เผยว่าจอกลางสัมผัสแบบลอยตัวอาจมีขนาดใหญ่ถึง 12.3 นิ้ว พร้อมจอมาตรวัดดิจิตอลแบบใหม่ มีแนวโน้มว่าจะใช้ซอฟต์แวร์อัปเดตแบบเดียวกันกับ Land Cruiser Prado ซึ่งมีให้ในกระบะ Hilux เวอร์ชันยุโรปอีกด้วย ช่องแอร์ใหม่ทรงเหลี่ยม และใต้ช่องแอร์จะเป็นที่วางแก้ว คาดว่าการทำงานจะคล้ายกันกับ Yaris Ativ โดยยังคงมีช่องเก็บของ 2 จุด พร้อมฝาปิด บริเวณคอนโซลหน้าข้างคนขับเช่นเดิม คอนโซลกลางจะมีช่องวางของขนาดใหญ่ คาดเป็นจุดชาร์จโทรศัพท์ไร้สายอีกด้วย ส่วนหัวเกียร์แทบจะยกของ Prado มาเลยนะครับ จากภาพไม่มีก้านเบรกมือ ทำให้เข้าใจได้ว่าจะได้เบรกมือไฟฟ้า พร้อมออโต้โฮ หากอิงตามโมเดลใหม่ของ Toyota พบว่าปุ่มบริเวณข้างคันเกียร์จะเป็นการคุมโหมดการขับขี่ รวมถึงปรับการขับเคลื่อน4ล้อจะอยู่บริเวณเดียวกัน ถัดมาจะเป็นกล่องเก็บของคอนโซลกลาง ซึ่งเป็นที่พักแขนไปในตัว ส่วนด้านหลังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวที่ 2 ในภาพรวมถือว่าแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง แต่ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ รวมถึงความสะดวกสบายไม่มีการตัดออกนะครับ ถือว่าเป็นอีกจุดไฮไลท์ของโฉมใหม่ในปิกัพโตโยต้า ถึงแม้ภายนอกจะยังมีดีไซน์ที่หลงเหลือมาจากรุ่นเดิมก็ตาม และถึงจะไม่มีภาพในส่วนพวงมาลัย แต่มีแนวโน้มสูงว่าจะได้ดีไซน์ที่ถ่ายทอดมาจากพราโดอีกเช่นเคย ติดตามการเปิดตัวไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ คาดว่าจะมีข่าวอัปเดตออกมาอย่างต่อเนื่อง และทุกคนคิดอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ